พามเดี๋ยวก่อนแม่เว้ยเปกอีกจักบาทก่อนใจเย็นห่วยมันกี่สวยละเด้นี่ มันก็มีเลิกมียามของมันอยู่อีกจักหน้อยพอละ เอาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วกันเขามาเด้อวันนี้เด้อซุปอยู่ข้างนอกคนเขามาเขามาพ่อพามมาจากไหนพ่อพามเดี๋ยวคนแม่เว้ยเปกอีกจักบาทก่อนใจเย็น
เดี๋ยวกันแม่เว้ย ไปอีกจักบาทก่อนใจเย็น
เออเดี๋ยวกันแม่เว้ย เบรกอีกจักบาทก่อนใจเย็นๆ
มันก็มีเลิกมียามของมันอยู่อีกจักหน้อยพอละให้พี่น้องป้องไปเขามาเบิดซะก่อนโอ้ เด้นี่ มันก็มีเลิกมียามของมันอยู่อีกจักหน้อยพอละ
มันก็มีเรื่องมียามของมันอยู่อีกจักหน่อยพุ่นละ
เออมันก็มีเลิกมีงามของมันอยู่ อีกจักน้อยพุ่นละ
เอาไม่เรื่องมีเรื่องมียาม
เลิกมีงาม <laughs> เลิกมีงาม
เอาไม่ครับ
เออมันก็มีเลิกมีงามของมันอยู่ อีกจักน้อยพุ่นละ ให้พี่น้องป้องปายเพิ่นเขามาเบิดก่อนแม่เว้ย <laughs> ส่งเมาขึ้นจักหน่อย
เออ ลักษณะละ
มานั่งพี่จังไดเจ้าที่ชอบเอ็นไปนั่งกินเหล้าจังไดเดี๋ยวนี้
ว่ามันได้เป็นยังไงยังสิชอบบ่ยังไม่กินนั่งกินเหล้าจังได๋เดี๋ยวนี้
ว้ายมานั่งพี่จังได้ สิส่วนบักเอ็นมากินเหล้าจังไดเดี๋ยวนี้
นั่งอะไรฉันจะบอกกินเหล้า เออ
แล้วเจ้าก็ต้องเบิ่งไว้นำเขาแต่งงานเขาแต่งแบบใดนั่น
เจ้าก็ต้องเบิ่งไว้นำว่าเขาแต่งงานเขาแต่งแบบไหนน่ะ เขาเฮ็ดจังไดน่ะ
และเจ้าก็ต้องเบิ่งไว้นำว่าเขาแต่งงานนั่นเขาเฮ็ดแบบใด จื้อไว้สันตัว <laughs> งานนานงานเจ้าของใด
โอ้ยจะมันบ่รู้เรื่องรู้เล่าเนาะเรื่องแม่อีผ้าเด้สักเจ้าจังไดฮะ
โอ้ยจะมันบ่รู้เรื่องรู้เล่าเนาะ
โอ้ยก็จังแม่นบ่รู้เรื่องรู้ราวเนาะ
เรื่องไม่ผ้าเด้แต่เจ้าสิเอาจังไดฮะ
เรื่องแม่อีพาเด้สันเจ้าสิเอาจังใดหา
เดี๋ยวนี้ว้ายบ่ได้เด้เจ้าที่ใส่ส่งขาสั่นใส่เสื้อกล้ามนั่นบ่ขอผ้าขวัญกันเว้าแล้วอย่ามาเถียงแม่
ว้ายบ่ได้เลย เจ้าที่ใส่โซฟาสันเสื้อกล้ามมันบ่เข้าผ้าขวัญ
ว้ายบ่ได้ได้ เจ้าสิใส่ส่งขาสั่นใส่เสื้อกล้ามหันบอกเขาพระขวัญ
ว่าอะไรมันอยากว่าอะไรมันเถียงไหม
คันเว้าเลยยังมาเถียงแม่เว้ย เขาพามก็เริ่มล้วนแล้วเมาแล้ว
ล้วนแล้ว
เจอเข้าไปหลายโบกก็เรียบร้อยคือกันล่ะครับ บ่ว่าแต่พ่อพราหมณ์ละไป
พามเดี๋ยวก่อนแม่เว้ยเป๊กอีกจักบาทก่อน
อีกจักบาทก่อน ใจเย็นๆ
มันสิสวยเลยเด้นี่
อันนี้มันหลายแต่นี่ สมิงไพร สมิงไพรเดอะซีรีส์นี่
ละ เจ้าบ่าว
มันก็มีฤกษ์มียามของมันอยู่
มานั่งพี้ มานั่งพี้ มานั่งพี้จังได๋ เจ้าสิชวนบักเอ็นไปนั่งกินเหล้าจังได๋
ชวนบักเอ็นมากินเหล้า
มานั่งพี้นั่น เนาะ แล้วเจ้าก็ต้องเบิ่งไว้นำ เขาแต่งงานเขาแต่งแบบใดนั่น เขาเบิ่งไว้เฮ็ดหยัง โอ้ย แล้วเจ้าก็ต้องเบิ่งไว้นำ เขาแต่ง โอ้ย จะแม่นบ่รู้เรื่องรู้ราวเนาะ เรื่องแม่อีพาเด้
เรื่องแม่อีพา
เจ้าจังได๋ เอา เจ้ามันแม่นอยู่บ่ มันสิปานนี้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ ว้าย บ่ได้เด้ โอ้ย จะแม่นบ่รู้เรื่องรู้ราวเนาะ เรื่องแม่อีพาเด้
เรื่องแม่อีพา
เจ้าจังได๋ เอา เจ้ามันแม่นอยู่บ่ มันสิปาน
เบิ่งเขายิ่งไปตอนไกลเลย มันถือย่ามมันพอดีนะกูเห็นถูกูเห็นบักใหญ่ๆหลาย หลายหม่องอยู่เลย หลายจุดที่บักใหญ่ๆเลย
อย่ามา
อยู่กดทิ้งนั่นบักอันนั้นกูว่าไม่เป็นว่าปะล่ะว่า ขึ้นแต่ละบาท ใหญ่คักใหญ่แน่เว้ย
เบิ่ม
ง่ายผู้เดียว
ท่านเว้าเลยยังมาเถียงแม่เว้ย
เถียงแม่เอาเดี๋ยวเมามานั่งพี่บักเอ็นผ้าขวดมึงอยู่พี่เมาบ้านไอ้ซองโยบักอันนี้กระได เดี๋ยวเมามานั่งพี่บักเอ็นผ้าขวดมึงอยู่พี่
จะว่ามานั่งจะว่ามานั่งพี่บักเอ็น
เจ้าบ่าวมานั่งพี่บักเอ็น
ภาพขวัญมึงอยู่พี่
พาขวัญมึงอยู่พี่ เมาอยู่เงายังบ่สวงอยู่บักนั่นก็ได้ บักนี่ก็ได้
ขวดมึงอยู่พี่
พาขวัญมึงอยู่พี่
เมาบ้านไอ้ซองโยบักอันนี้กระได
น่าจะของครับเมาขนาดแล้วมึงก็ได้
งานเจ้าของก็เมาขนาดน้องมึงก็ได้ เจ้าบ่าวคือเมาคักแท้ยอมใจแท้บ่เจ้าบ่าวนี่ ปลื้มใจแห้ง <laughs> ปลื้มใจจังตัวนี้
เริ่มมึนแล้วเด้
เริ่มมึนแล้วเด้ฮะเอา
เริ่มมึนแล้วเด้ฮะเอา
งามแท้อย่าหยอกกัน
เห็นทางนี้นั่งหน่อยวะคืองามเลย อย่าหยอกกัน
อย่าหยอกกัน
หายเขาบ่ได้เพิ่นได้ที่นะ
สูกำลังเขาภาคขวนนี่นี่เอาพ่อกับแม่นั่งฟังทางพุ่นพญาเสียงกับเมียนั่งข้างลูกสาวทางพุ่น สูกำลังเขาภาคขวนนี่นี่เอาพ่อกับแม่นั่งฟังทางพุ่น
สู่กำลังเข้าภาคขวัญได้นี่เอาพ่อกับแม่นั่งทางพุ่น
สูกำลังเข่าผ้าขวัญได้นี่ เอาพ่อกับแม่นั่งทางพุ่น
พ่อใหญ่เสียงกับเมียน่ะนั่งข้างลูกสาวพุ่น
พ่อใหญ่เสียงกับเมียนั่งข้างลูกสาวพุ่น
ลูกสาวทั้งคนทางบักเอ็นเนี่ยเฒ่าแก่พ่อแม่อยู่ไส
บักเอ็นเด้เฒ่าแก่พ่อแม่มึงอยู่ไส ทางเจ้าบ่าวเด้เฒ่าแก่พ่อแม่อยู่ไส
ทางเจ้าบ่าวเด้ พ่อแม่เฒ่าแก่อยู่ไส ยับเข้ามา
เอ้ยเอาผู้ใหญ่แหวงสั่นบ่ เออนี่ก็พอเด้นี่เออได้การบาดนี่แล้วพ่อกับแม่มันก็บ่อยู่นี่เนาะเอาอย่ามาอย่ามาสั่น
เอา ทางพี่พ่อใหญ่แหวงแม่นบ่
เอาทางพี่พ่อใหญ่แหวงแม่นบ่
เอาจะมาจะมาบาดนี้
เอายับมายับมาบาดนี้
ยายแหวงเป็นพ่อแม่เฒ่าแก่ให้เลยตัวนี้
เออ
เอายกสองขาหน้าขึ้น
เอาบาดนี้ ยกสองขาหน้าขึ้น
เออ เอาบาดนี้ ยกสองขาหน้าขึ้น
โอ้โหพนมมือขึ้น
โอ้โหพนมมือพนมมือ
โอ้โหพนมมือพนมมือ
ภาพผมมัวเฮือนภาพอะไรเมา
ภาพก็เริ่ม
บาดนี้สิได้บายศรีสู่ขวัญเด้อบัดนี้เอาตั้งใจตั้งใจเด้อ
ได้ฤกษ์ได้ยามสิบายศรีสู่ขวัญแล้วเด้อบาดนี้ ได้ฤกษ์ได้ยามสิบายศรีสู่ขวัญแล้วเด้อบาดนี้ เนาะ
ได้ฤกษ์ได้ยามสิบายศรีสู่ขวัญละเด้อบาดนี้ มามายับเข้ามายับเข้ามา <coughs> สมาดคอจักหน่อย เริ่ม
เริ่มมึนแล้วเด้
ฮะเอา
เอา อัน
ซอยอ้ายแน่ได้บ่ ซอยฮักอ้ายแน่ได้บ่ คอรัดและรัดคอ อยากมีภูมิคุ้มกันความท้อ หากมีเธอมาช่วยเติมฝัน ความหวังคงบ่ไกลห่าง
กำลังขอผ้าขวัญนี่
เอา
พ่อกับแม่นั่งฟังทางพุ่นพ่อใหญ่เสียงกับเมียนั่งข้างลูกสาวทางพุ่น
พ่อใหญ่ เจ้าบ่าว
บักเอ็นเด้เฒ่าแก่พ่อแม่อยู่ไส
พ่อแม่
เออ ก็อยู่นี่ล่ะ พ่อเอ้ย เอา ผู้ใหญ่แหวง
พ่อใหญ่แหวงแม่นบ่
เออ นี่ก็พ่อเด้นี่ เออ ได้การบาดนี่ แล้วพ่อกับแม่มันก็บ่อยู่นี่เนาะ เอา หยับมา หยับมาซั่น เอา อันนี้ เอา ยกสองขาหน้าขึ้น เอา
ขึ้น
อันนี้ เอา เอา ยกสองขาหน้าขึ้น เอา
พนมมือ สาธุ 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 กิ่งทองใบหยก
ตั้งใจ ตั้งใจเด้อ
หยับเข้ามา หยับเข้ามา
ผู้ใหญ่หาญ ผู้ใหญ่หาญ มาพี้ มาพี้ มานั่งใกล้ๆ ข่อยพี้ ท่านแหละ เข้ามาพี้เสี่ยว
มื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี มื้อสีอมิต